สนับสนุนโดย บ้านเดียวครบจบเรื่องน้ำ บ้านกรองน้ำ
พวกคุณนี่เหรอที่มีเรื่องกับลูกผม
ใช่ป๋าไอ้สองคนนี้แหละจัดเลยป๋า
แค่ลูกผมเฉียวรถคุณนิดหน่อยถึงกับต้องขับรถไล่ชนลูกผมเลยเหรอ
เจือนดิอย่างเงี้ยเจือนดิอึ้งแดกเออพ่อกูอึ้งแดกมึง
คุณรู้ใช่ไหม ผมเป็นใคร
อ่ะเงียบเงียบไหมอ่ะพูดดิพูดดิเออ
แค่นั้นแหละเงียบ แทรกอยู่ได้แล้วป๋าจะคุยกับมันรู้เรื่องไหมเนี่ย
โทษป๋า
แล้วผู้กำกับอยู่สน.ไหม ผมอยากคุยเรื่องคดีนี้หน่อย จะเอาเรื่องมันให้ถึงที่สุด
ผมว่า ใจเย็นๆก่อนดีกว่านะครับอย่าทำเรื่องราวให้เป็นเรื่องใหญ่โตเลยครับ
อย่าไปยอมป๋าถึงขนาดนี้นะ
โหลกล้อง มาหากูหน่อย กูอยู่สน.ว่ะ มีเรื่องนิดหน่อยเดี๋ยวกูส่ง location ให้นะ
อะไร ถึงก็โทรตามพวกเลยเหรอ ที่ว่าพวกของมึงอ่ะจะใหญ่กว่าป๋ากูไง
ก็ไม่ได้ใหญ่กว่าหรอกครับ แค่เพื่อนกูเนี่ย เป็นนักข่าว จะให้มาทำคดีนี้เฉยๆอย่างว่านะครับปัจจุบันนี้สังคมสื่อออนไลน์มันมีอิทธิพลเยอะมาก ใหญ่มาจากไหนเนี่ย ก็โดนลุมประณามมานักต่อนักแหละ
นี่มึงขู่พ่อกูเหรอคิดว่าเรื่องแค่นี้พ่อกูจะกลัวมึงไงฮะป๋าจัดมาเลย
เอาเป็นว่าอย่าให้เป็นเรื่องใหญ่ไปเลยกันนะ เอาให้จบกันตรงนี้แล้วกัน
อะไร
เดี๋ยวจ่ายค่าปรับเรียบร้อยแล้วก็แยกย้ายกันกลับไป
ป๋าจะไปยอมมันได้ยังไงอะได้ไงอะป๋าจัดดิป๋า
หุบปาก
มึงขำมากปะ เรื่องนี้ไม่จบง่ายๆแน่ ไอ้บันนอก
ให้ เดี๋ยวกูจบให้
เชอขอโทษค่ะ ก็เชอไม่รู้นี่คะว่าน้าเขาเป็นตำรวจน้าเขาบอกว่าเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
โอ้ย โถเชอมันคือกัน
เชอขอเข้าไปด้วยได้ไหมคะ
ตายแล้วลูกค้าไม่ได้นะคะอยู่ข้างนอกดีแล้วอย่าเข้ามาเลยนะนะนะ
แต่เชอยืนอยู่ตรงนี้คนเดียวเชอเหงานี่คะเชอขอเข้าไปด้วยนะ
ไม่ได้ค่ะน้องเชอค่ะในนี้มันไม่ดีค่ะ
ใจเย็นๆก่อนนะครับทุกคน คือตอนนี้ผมบอกให้พี่ตำรวจพยายามติดต่อพี่เอิร์ธพี่วินอยู่อะครับ จะได้มาประกันตัวพวกเราสักที แต่เขาบอกว่ายังติดต่อไม่ได้เลยครับ
หรือเขาทิ้งพวกเราอยู่ที่นี่ คงไม่มีความหวัง ฝันสลาย ต้องอยู่นี่ จนแห้งเหี่ยว จนเฉาตาย
โอ้ยฟาย พูดไม่ได้ ปากหมาจริง อะไรเนี่ยพ่อกำลังหน้าสิวหน้าขวานอยู่เลยเนี่ยนะ มันใช่เรื่องไหมเนี่ยเฮ้ยต้องมาแช่งตัวเองแบบเนี้ย นี่ต้องของแม่ สาธุ ขอให้น้องเอิร์ธน้องวิน มาประกันตัวพวกเราออกไปเร็วๆทีโท
นี่ก็งมงายจังเลย คุณเอิร์ธกับคุณวินไม่ใช่กุมารทองนะคะ จะได้สวดปุ๊บแล้วมาปั๊บอ่ะ
มาทางนี้
เสียงคุณมาก
เฮ้ยพี่วินมาจริงๆ อะไรคำพูดอะไรนี่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะครับพูดปุ๊บพี่วินมาปั๊บเลย
บอกแล้วของเขาแรงจริง
เดี๋ยว แล้วมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงครับเนี่ย น้องเชอก็อยู่ด้วย
อ้าวนี่พวกพี่ไม่ได้มาประกันตัวพวกผมเหรอ
ประกันอะไร
อ้าวนี่รู้จักกันด้วยเหรอ ดีเลย เข้าไปคุยกันข้างใน จะได้สงบสติอารมณ์ตัวเองด้วย ไปเข้าไป
เฮ้ย แล้วนี่พี่วินโดนจับข้อหาอะไรเนี่ยพี่
มันมีอุบัติเหตุแล้วมันก็ดันไปชกคู่กรณีเขา แล้วนี่โดนข้อหาอะไรกันมาเนี่ยฮะ
พวกพี่ซันเล่นไพ่ค่ะ ก็พี่เอิร์ธไม่ใช่ตำรวจบอกได้ค่ะ
หนักกว่าอีกนะคะ เจริญเลยครอบครัวสุขสันต์ติดคุกพร้อมกันเลยอะค่ะ
ไอ้ซัน ฉันบอกกันแล้วใช่ไหมว่าอย่าทำอะไรไม่ดีให้น้องเห็น
ตอนแรกเชอก็จะไม่เห็นหรอกพี่ ถ้าเชอไม่กลับมาจากบ้านเนยก่อนเวลาเองอะ เชอผิด
ซัน
เชอก็เห็นนิดๆหน่อยๆเองพี่แจ็คสิเครียดเฮ็ดหยาง
พูดหน่อยบ้านป้าแกดิ แกติดคุกนะเว้ย แล้วเชอก็ไปยืนเกาะลูกกรงอยู่ จะไม่ให้ฉันเครียดได้ยังไงวะฮะ
ทำอะไรไม่รู้จักคิดเลยพวกนี้
มึงคือกัน ใจร้อน วู่วาม บ้าเลือด บ่ฟังฟ้าฟังไฟ
ฉันคิดแล้วเว้ย
คิดอะไร
ก็คิดไง ว่าจะต่อยมันหรือถีบมันก่อนดี
คิดแล้วคิดแล้วเว้ย
แกนี่มันชั่วเกินเยียวยาจริงนะวิน นี่พวกแกสองคนเป็นแบบนี้แล้วแกจะสอนน้องได้ยังไงวะเนี่ยฮะ
ผมสอนได้นะพี่ ตอนเชิญมาเห็นพวกผมเล่นไพ่อะพี่พอลล่าก็สอนว่าการพนันเนี่ยมันเป็นสิ่งผิดกฎหมายเป็นสิ่งที่ไม่ดี เชอก็เข้าใจนะ ใช่ปะครับ
เข้าใจว่าแกสอนน้องได้ว่าอะไรดีไม่ดี แต่น้องจะเชื่อแกเหรอวะนี่เมื่อแกยังทำมันอยู่อะบางทีการกระทำนี่มันสำคัญกว่าคำพูดนะเว้ย
จริงด้วยน้องซัน เหมือนตอนกินไวน์ไงคะ ที่เราบอกน้องเชอว่าไม่ดี แต่น้องเชอไม่เชื่อไปแอบกินเองจนอ้วกอะ
เฮ้ยนี่ชื่อแอบกินไวน์เหรอ
พี่พอลล่าจะไปบอกเขาทำไมเนี่ย
ไอ้สันฉันเตือนแกแล้วใช่ไหมโอ้จักบาทสะบอ
เชอไม่ได้กินจริงๆนะคะ เชอแค่ดมกลิ่นก็อ้วกแตกแล้วค่ะ เชอเลยเอาไปเททิ้งหมดเลยค่ะ
น้องเชอพูดจริงๆใช่ไหมคะ
จริงสิคะ มันไม่เห็นน่ากินตรงไหนเลยค่ะ พวกพี่ๆกินไปได้ยังไงคะ ปึ๊กแท้
เป็นไงเป็นไงโดนเด็กด่าปึกแท้ซุ่มมึงน่ะปึกแท้เป็นไงอายไหมโดนเด็กด่าเนี่ยฮะ
จะอีหยังหนึ่ง
ไปไหนวิน
ฮะ
ไปใส่
ไปนอนตัวท้ายเป็นยังอยู่นี่
บอมีสิทธิ์นอน
ทำไม
เนี่ยวันนี้พวกมึงสองคนก่อเรื่อง พวกมึงต้องโดนยงโย่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แกไม่ใช่แม่ มีสิทธิ์อะไรมาสั่งฉันนะ
เอาทำไมกฎก็ต้องเป็นกฎยังไงพวกมึงต้องทำเว้ย
โอ้โหก็ต้องเป็นกฎดูจากสภาพแกแล้วเนี่ยจะมาบังคับอะไรฉันได้ฮะ เอาตัวเองให้รอดก่อนไหมฮะ เจ๊เอิร์ธ
โอ้ย
เอิร์ธมา
เจ็บคออยู่
คอยที่นวดให้มา
มึงไม่ต้องเลยสันเบาๆนะมึงเบาๆนะเบาๆนะ
เบา
เบาๆนะบักสั้นบักสั้นไปไปโอ้
ไปดูพี่สิคะ
ฝากไว้ก่อนนะพวกมึง
เดี๋ยวไปหายามา
ค่ะ
ฮะ
เจ็บไหมคะ
โอ้จะเหลือแล้วลูกดูสภาพพี่ดิขอบคุณค่ะเอานี่ออกก่อนลูกเอานี่ออกก่อนพี่บอลล่าเอายามาให้หน่อยอีกนิดลูกโอ้หันทีนี้เนี่ยขอบคุณนะคะ ทุกคนครับ นี่น้องแก้วครับ
สวยจนตะลึงเลยล่ะพี่ อ๋อ นี่พี่วินจะแย่งผู้หญิงไม่เอิญจริงเหรอเนี่ย
ต้องมีปัญญาโอเยฮูเลเลฮูแน่นอน
ยืมสูทตัวนั้นหน่อยนะเว้ยพอดีว่าพรุ่งนี้ฉันไปงานอ่ะ
มาดิ
ไม่ได้พี่ พี่เอิร์ธให้พี่วินยืมสูทไม่ได้ก็เพราะพี่เอิร์ธใจดีแบบนี้ไง พี่วินเขาเลยไม่รู้จักเกรงใจ ไม่รู้ว่าอันไหนเป็นของของพี่ อันไหนเป็นของของเขา
อยู่คนเดียวก็ฟันฟันมันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกันมันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together
เกิดมาเป็นลูกผู้ชายทำอะไรก็ต้องให้สุด ถึงไหนก็ต้องถึงกันไปด้วยกันให้มันสุดๆต่างคนก็ต่างความคิดแต่ชีวิตเรามันต้องสุดอาจไม่ดี 100% แต่ก็เป็นสุภาพบุรุษ
ไม่ได้อยากจะเฮียแต่เรื่องระเบียบก็ต้องเอาให้สุด
ไม่ชอบผูกมัดกับใครเป็นสดไปแต่ดีที่สุด
ก็อาจจะเกรียนจะรั้นแต่ชีวิตมันก็ต้องไปให้สุด
อาจไม่ดี 100% แต่ก็เป็นสุภาพบุรุษ
อยู่คนเดียวก็ฟันฟันมันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกัน
หนังไพ่เนี่ยมันกำเริบใหญ่นะเก่งนักเหรอ
สายรักสายสวาทคืนนี้ 20:10 น.